สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราอยู่ที่ร้านบอลสีบอลรวมนะคะ ตรงนี้เป็นรวยล้นฟ้านะคะ กระถางใหญ่ๆรวยล้นฟ้าฟอร์มสีสวยกระถางใหญ่ๆกระถางละสี่พันนะคะทุกคน
กูให้แปดสิบบาทกูตกใจ
นี่นะคะหนึ่งสองสามสี่ห้า ห้าใบกับหนึ่งหลอดนะคะ นี่ใบคือใบใหญ่นะคะ สี่พันค่ะ
แต่ถ้าถ้ามือกูกำคนที่ที่ไหวไงแต่คนนั้นก็ไม่ให้หรอก
ห้าใบนะคะ
กำไปริมหนึ่งแล้วก็ดูริมหนึ่ง
กระถางละสี่พัน ดูนะคะว่า หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด หกใบกับอีกหนึ่งหลอดกับหนึ่งใบกำลังที่ดูใบนะคะ ใหญ่มากเลยใหญ่ฝ่าฝ่ามือดูนะคะปิดมือมิดเลย สี่พันค่ะกระถางละสี่พันสวยมากเลยนะคะ
วาน กูไปอ่านแปดสิบต้นเป็นแปดสิบบาท
รวยล้นฟ้ากระถางใหญ่ๆค่ะ ดูนะคะ หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
กูเห็นแปดสิบบาทกูก็ตกใจเหมือนกันเลย
หกใบนะคะ
เป็นแปดสิบต้น
ดูนะคะ
เฮ้ยเว้ยเว้ยมาตรวจมาตรวจดูไม่ดิ
สวยมากเลย
ไม่รู้
รวยล้นฟ้า
มันเป็นพระยังไงยังไม่มี อืมมันผ่านไปแล้ว
กระถางละสี่พันนะคะทุกคน
เราไม่ได้แกล้งนี่ แปดสิบจริงๆ
นี่ด้วย สวยๆ
ต้องคนมันนี่ไปหน่อยเดี๋ยวเลย มันต้องมีนักการเมืองรุ่นรุ่นมัน เรียกค่านายกน่าหรอ ต้องมีนักการเมืองรุ่น มาเอามาข่าวไหม นักเมืองการเมืองต้องรุ่นเหลือต้องวางแผนก่อนคุณ วางแผนไปก่อนเลยลูกนะเนี่ยถ้าเปิดครับ เราจะเกือบเจ็ดห้าปี
เดี๋ยวเราเดินไปดูตรงโน้นกันนะคะ ด้านโน้นเป็นบอลรวมนะคะ ส่วนกลางตรงนั้นจะอยู่ที่กระถางละสามร้อยเดี๋ยวเราไปดูค่ะว่าสามร้อยมีแบบไหนมั่ง ตรงนี้สี่พัน ด้านนี้เป็นบอลรวมนะคะ กระถางละสามร้อยค่ะ
ชอบเลยเงี้ย เออ เพราะว่ากระชอบปิดกันไว้ แมวมาขี้เออเหม็น ขี้แล้วเหม็นด้วยนี่แมวขี้แมวเนี่ย โอ้โห
นี่นะคะกระถางละสามร้อย
ติดมือเลย โอ้โห หมาเจอเขาเนี่ย เดินมาก็ซ้าพอเท้ามันโกยทรายขี้กันปุ๊บเลย มันขี้กองทรายก็ขี้ปุ๊บตีนปุ๊บเลย
สวยนะคะ
ไอ้ไปโกยทรายต้องตีนะโอ้โห
กระถางละสามร้อยจ้ะ
โคตรเลย
สามร้อยสามร้อยทุกกระถางเลยนะคะบอลรวมตรงนี้ ตรงนี้กระถางละสี่ร้อยค่ะ พิโลก้านส้มต้น กระถางเล็กอยู่ที่พันห้า สองพัน ด้านโน้นสองพันห้า ตรงนี้พันห้าค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ว่าพันห้าต้นเท่าไหร่กระถางใหญ่ไหม อันนี้พันห้าค่ะ อันนี้สองพันนะคะ อีกด้านโน้นสองพันห้าเดี๋ยวเราค่อยไปดูกันค่ะ อันนี้สองพัน นี่นะคะสองพัน เดี๋ยว เราไปดูด้านโน้นกันค่ะสองพันห้า กระถางเล็ก ด้านนี้เป็นพิโลก้านส้มนะคะ กระถางละ สองพันห้าร้อย เยอะมากเลยนะคะที่นี่ สวยๆเลยค่ะ เรามาดูกัน ดูใบนะคะทุกคน นี่คือใบนะคะ นี่คือใบนะคะ ยาวมากเลยนะคะ สองพันห้าร้อย ค่ะ มีกี่ใบ สองพันห้าร้อย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า มีห้าใบกับหนึ่งหลอดนะคะ สองพันห้าร้อย กระถางใหญ่ๆจ้ะ กระถาง สองพันห้าร้อย กระถางใหญ่ๆมี ห้าใบ หกใบเลยนะคะ เยอะมากเลยที่เนี่ย นี่นะคะ กระถางประมาณนี้ค่ะ หนึ่ง สอง สาม มีหกใบ มีเจ็ดใบ กระถางนี้มีหนึ่ง มีห้าใบนะคะ กับอีกหนึ่งหลอด ลากเรา ลาก ลากยาวมากเลย สวยๆนะคะ พิโลก้านส้ม เลยมาตรงนี้เป็น ออมชมพู ออมชมพูสวยมากเลยนะคะ ใครสนใจทักมาสอบถามราคาที่ร้านได้เลยนะคะ ต้นไม้ที่นี่เยอะมาก แล้วยังไงจะ ใส่ชื่อร้านแล้วก็เบอร์โทรไว้นะคะ ดูนะคะ พิโลก้านส้มเยอะมากเลย ด้านในเยอะแล้วก็ต้นใหญ่มากเลยนะคะ